อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งกิ้งๆให้กับจรัญ Channel ด้วยนะคะทุกๆคน
สวัสดีครับนานาทุกคนครับ วันนี้ผมจะพามาทำนี่ครับ แกงส้มผักบุ้งนะครับ แกงใส่ปลาดุกเด้อครับ ก็แกงแบบทางเหนือเลยนะครับ แบบบ้านผมเลย ก็ขออนุญาตพูดเหนือเลยนะครับ มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ มากินแกงส้มผักบุ้งด้วยกันครับใส่ปลาดุกลำๆเลยเด้อครับ ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้กับจรัญ Channel กับตัวเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาแล้วครับมาชมวัตถุดิบกันเลยครับ วัตถุดิบของเราก็มีมะกรูดนะครับ ผักบุ้งก้านขาวปลาดุกครับ แล้วก็นี้ครับเครื่องปรุงของเราก็มี หอมแดงกะปิจีไฟแล้วนะครับย่างไฟแล้วครับ แล้วก็ตะไคร้ก็ย่างไฟแล้วเด้อครับ นี่ครับผิวมะกรูด ซอยเรียบร้อยครับ แล้วก็พริกสด กระเทียม ซุปก้อนเด้อครับ เครื่องปรุงของเราก็มีผงชูรสรสดีน้ำปลาร้าเกลือเด้อครับ มาครับเราไปเริ่มทำกันเลยครับเรามาตำพริกกันก่อนนะครับ โอเคครับขั้นแรกผมก็จะตำผิว มะกรูดก่อนนะครับให้ผิวมะกรูดละเอียดก่อนนะครับ มาครับมาตำกันเลยครับ โอเคครับตำผิวมะกรูดละเอียดแล้วได้ครับต่อไปเข้ากับ ใส่พริกด้วยนะครับ นะครับ พริกสด แซ่บๆเลยนะครับ แล้วก็ ตะไคร้นะครับตะไคร้ย่างไฟเลยครับ ใส่ทีเดียวรวมกันไปเลยครับ นี่ครับกระเทียมครับใส่ไปเลยครับ หอมแดงลงไปเลยครับ ตามไปด้วยซุปก้อนและกะปิย่างไฟนะครับ ลงไปเลยรวมทีเดียวเลยครับ เอามาตำครับ ครับพริกกะตำได้ละเอียดประมาณนี้ก็แล้วครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มปรุงกันเลยครับ ครับมาเลยครับเอามาปรุงกันเลยเด้อ ขั้นแรกครับนี่ครับเกลือครับหนึ่งช้อนเล็กนะครับ ใส่พอดีพอดีเลยครับ ต่อไปครับผงชูรสหรือว่าผงนัวครับหนึ่งช้อนเล็กเหมือนกันครับ นี่ครับ ครับต่อไปกับรสดีเด้อครับสองช้อนเล็กเด้อครับ และอีกอย่างนะครับผมเก็บลืมครับเนี่ยครับผงขมิ้นถ้ามีขมิ้นหัวกะเอาขมิ้นหัวเด้อใส่ครับนี่ผมไม่ได้ซื้อขมิ้นเป็นหัวมาครับ ใส่ประดะให้มันเหลืองๆนะครับ สองช้อนเล็กครับ โอเคครับเข้ากับมาตำคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ รอบหนึ่งเด้อครับ เครื่องปรุงมันเข้ากันดีเนาะครับ ลองเอาสูตรผมไปแกงกินกันพอเด้อครับ ได้ติดใจล้ำขนาดนะครับ บอกลองสูตรครับ ลองเอาสูตรนี้ไปทำกินกันดูครับ ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าไปลืมนะครับกดซับไว้กันนะเด้อ ฝากเด้อครับ โอเคครับตำพริกก็ได้ละเอียดประมาณนี้นะครับเอาไม่ต้องละเอียดนักเลยครับเอาแบบหยาบๆหน่อยนะครับ นะครับ ส่วนเขาตำพริกอยู่ผมก็ไปตั้งน้ำเรียบร้อยครับเราไปดูหม้อแกงว่าน้ำเขาเดือดหรือยังครับ มาครับนะครับมาเปิดฝาหม้อดูแล้วครับน้ำนะครับน้ำกระเดือดแล้วเด้อครับ เขาก็เอาพริกเขาใส่ในหม้อเลยนะครับ นี่นะครับพริกแกงที่เขาตำไว้ครับ ใส่ลงไปเลยครับ มาเด้อครับมากินแกงส้มปลาดุกด้วยกันครับ ครับของแซ่บของล้ำกับน้ำล่างโคกนี่ด้วยครับ เดี๋ยวปิดฝาหม้อไว้สักครู่นะครับเพื่อเดือดแห้งๆเขาเอาปลาดุกลงใส่เลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับนะครับเราก็มาเปิดฝาหม้อดูเลยครับ ฟ้าบนะครับน้ำเดือดแล้วครับ เนี่ยครับปลาดุกครับเอาปลาดุกใส่เลยครับ เอาก็ปิดฝาหม้อได้เลยครับ เดี๋ยว สักบึดหนึ่งน้ำเดือดเท่ากับเอาผักบุ้งลงไปนะครับ โอเคครับนั่นนะครับเอาเปิดฝาหม้อดูเลยครับ นะครับ ปลาดุกเขาก็ เริ่มสุกแล้วเนาะเขาก็เอานะครับ น้ำมะขูดนะครับ ใส่ลงไปเลยครับแกงส้มด้วยครับ ต่อไปกันครับน้ำปลาร้าครับ สองเท่าครับ ค่อยๆค้นด้วยครับ โอเคครับเข้ากับมาปิดฝาหม้อปล่อยให้ปลาเขาสุกเลยนะครับ โอเคครับนั่นนะครับเข้ากับมาเปิดฝาหม้อดูนะครับเดือดยังครับ ฟับนี่ครับน้ำก็เดือดปุ๊บแล้วครับ ต่อไปกันนี้ครับผักบุ้งเด้อครับใส่เลยครับขออนุญาตใจมือเลยเด้อครับ โอเคครับปิดฝาแล้วครับ รอให้ผักบุ้งสุกเขาก็ตักมากินกันเลยครับ อย่าลืมเด้อครับถูกใจคลิปนี้ก็กดซับกันเด้อครับ ครับโอเคครับนั่นนะครับเอามาเปิดฝาหม้อดูเลยครับหนึ่งสองสามป๊าบนี่ครับ แกงส้มผักบุ้งนะครับใส่ปลาดุก มาเลยครับมากินด้วยกัน นี่ครับ คนเลยครับครับ โอเคครับสุกแล้วเด้อครับปิดแก๊สเลยครับ ก็จะมาตักเลยครับ นี่ครับ สีสันหน้าตาน่ากินไหมครับไปครับเอาไปกินด้วยกันเลยครับ ครับนั่นนะครับนี่ครับแกงส้มผักบุ้งก้านขาวใส่ปลาดุก ของผมก็เสร็จแล้วครับสุกแล้วครับมาเด้อครับ มากินด้วยกันนี่ครับหน้าตาสีสันจะเป็นแบบนี้นะครับแกงแบบบ้านๆเลยเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับทานกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเด้อครับ ข้าวเหนียวนึ่งใหม่เลยครับ สีสันหน้าตาน่ากินก็ครับ มาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินด้วยกันครับ แกงส้มผักบุ้งก้านขาวเด้อครับ ใส่ปลาดุกครับ ถ้ามีปลากดค้างกับซ้ำสุดยอดเลยครับปลากดค้างกับปลากดเหลืองนะครับ มาแกงใส่ นี่มันหมูมีนะครับเลยเอาปลาดุกมาแตนครับ มาเด้อครับมากินด้วยกันครับผม ผมก็จะขอตัวไปกินกันเด้อครับ ก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับจรัญ Channel ตัวเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ ฝากตัวเด้อครับ
Dup, da, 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 dup, dup, da, di, da, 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 da. Da, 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 da.